Flipkart เผยทีเซอร์ Galaxy S23 FE เตรียมเปิดตัวที่อินเดียเร็วๆนี้ ซัมซุงเตรียมที่จะเปิดตัว Galaxy S23 FE สมาร์ทโฟนเรือธงราคาประหยัดเร็วๆนี้แน่นอนแล้วครับ เพราะได้มีภาพทีเซอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้บน Flipkart ของประเทศอินเดียแล้วครับ ถึงแม้ว่าทาง Flipkart จะไม่ได้บอกว่าสมาร์ทโฟนในภาพคือรุ่นไหน แต่ก็มีสโลแกน The Best Got Better ที่เหมือนจะเป็นรุ่นในสเปคเรือธง และคาดว่าจะเป็น Galaxy S23 FE ที่มีข่าวลือมานาน และอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ แถมซัมซุงเองก็ไม่ได้จะมีแผนการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงรุ่นใหม่ จนกว่าจะถึงต้นปีหน้าแน่นอนครับ ถ้าไม่ใช่ Galaxy S23 FE ในการเปิดตัวของ Galaxy S23 FE คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ หรือต้นเดือนตุลาคมครับ ส่วนสเปคของ Galaxy S23 FE คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 ที่สหรัฐ และ Exynos 2200 ทั่วโลก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ และมีรุ่นรอม 118 กิกกับ 256 กิก และราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 23,900 บาทครับ